ครับหวัดดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ ท้าวคำผงอีสานยูทูป โอ้แดดแดดนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งคอก งัวทรงโมเดิร์น เป็นทรงใหม่ทันสมัยนะครับ รูปแบบ แบบมาตรฐาน โครงสร้างแนมเบิง เป็นโครงสร้างไม้ยูคาได้พี่น้อง เฮ็ดรูปแบบ โครงสร้างเหล็กทั่วไปนี่แหละครับ แต่เพิ่นเอาไม้ยูคาเฮ็ด พิกัดก็อยู่พี่แหละพี่น้อง บ้านหนองทับ ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เด้อพี่น้องเด้ออยู่พี่ละ โอ้จะแม่นพากันดูเด้ แดดกะแดดเด้อครับพี่น้องเพิ่น พากันขึ้นตี ไม้ อยู่เทิงหลังคาพุ่นพี่น้อง จะเป็นพากันดู อ่ะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อน จังสิ พูดคุย ถาม เรื่องเฮ็ดเรื่องทำกันนะครับ ให้เพิ่นเฮ็ด ให้เพิ่นตีข่าวเพิ่นก่อนนั่นแน่เบิ่งนั่น ลงมาลงมาให้ถามแหน่
พอดีโมเมนอยู่แล้ว
ดู ครับสวัสดีครับ ท้าวคำผงอีสาน ยูทูป มาเบิ่งคอกงัว คอกงัวงามนะครับ จะเป็นพากันดูกันเฮ็ดเนาะ เฮ็ดทรงไหนแบบไหนล่ะนี่
ครับผมเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ เป็นทรงโมเดิร์น เป็นโครงสร้าง รูปแบบเดียวกันกับ โครงสร้างไม้นะครับตัวนี้ ก็เฮ็ดแบบเดียวกันกับโครงสร้างเหล็ก คอกฟาร์มงัวทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าผมหามาเฮ็ด เป็นโครงสร้างไม้นะครับ ผมสิเน้นเป็นไม้ยูคาเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ยังผมก็ได้เฮ็ดไม้ยูคาเพราะว่ามันลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุน สิใส่ไม้ยูคาทั้งหมดเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ถ้าใส่เหล็กมันก็ใส่งบประมาณหลายนะครับ ผมก็เลยต้องใส่ ไม้ยูคานะครับ นี่ครับเป็นไม้ยูคา นี่มาเบิ่งนะครับ ผมจะบอกรายละเอียดก่อนนะครับ อ๋อครับ รายละเอียดก็คือ ผมจะใส่ ห้อง4 เมตรนะครับ ห้อง4 เมตร ผมใส่ห้อง4 เมตร นะครับ นะครับ ผมจะใส่ห้อง4 เมตร ความกว้างกะ4 เมตรนะครับ ความยาวนี่ก็4 เมตรนะครับ นี่ครับ 4 เมตรคือกัน สามห้องนะครับ ใส่สามห้อง กะ ยาวกะ12 เมตร ค้อนอีกกะเมตรหนึ่ง รวมแล้วนะครับ รวมแล้วนี่ข้อสองมันกะ14 เมตรนะครับ เอา14 เมตร แล้วก็เบิ่งความสูงนะครับ ความสูงของเสาผมใส่เสา3 เมตร ก็สิ เหลืออยู่2 เมตร 50 60นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ2 เมตร 50 60ฝังไปอยู่ประมาณ40 เซนนะครับ แล้วก็มาเบิ่งเสาหน้านะครับ ความสูงเสาหน้าครับ ความสูงเสาหน้านี่ ผมใส่4 เมตรนะครับผมก็ฝังไปอยู่50 เซน ก็ได้อยู่3 เมตร 50กว่าๆนะครับฝังไป40กว่านะครับ40กว่าเซน ฝังไป45 เซนครับ แล้วมาเบิงผมก็แบ่งของนะครับความหนา เสาหนาความกว้าง4 เมตรคือกัน ผมก็มาแบ่ง ห้อง4 เมตรนะครับผมก็มาแบ่ง อีก2 เมตรนะครับ ผมเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ ใส่ยั่ว กันศาสตร์ ใส่ยั่วกันศาสตร์นี่ผมใส่ สัญญากันศาสตร์นี่ผมใส่4 เมตรนะครับตัวนี้ ความยาวสัญญากันศาสตร์นี่4 เมตร แล้วผมเอาค้อน กันศาสตร์นี่ เมตร 40แล้วผมสิยื่น สังกะสีนะครับรวมแล้ว ให้ได้2 เมตรนะครับ ยื่นสังกะสีได้2 เมตร ค้อนสังกะสีได้2 เมตรครับ แล้วก็ สัญญาหลังคานะครับ6 เมตรนะครับ ใส่สัญญาหลังคา6 เมตร ทั้งหมดมีอยู่เก้าตัวนะครับ สัญญาทั้งหมด9 ตัวนะครับสัญญาหลังคากับ9 ตัว สัญญากันศาสตร์กับ9 ตัว ครับ ผมบ่ใส่คือเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ใส่ซื่อบ่ใส่คือนะครับ บางคนก็ใส่คือ จากเสาต้นข้างหน้ามาใส่เสาต้นข้างหลังนะครับ ผมบ่ใส่คือ เพราะผมเปิดโล่งในช่วงนี้นะครับ เปิดโล่งในช่วงกลางนะครับผมเปิดโล่งในช่วงกลาง เพื่อ เวลา ทำความสะอาดหรือว่า ขี้งัวมันเต็มคอกเวลาเอาขี้ออกผมก็สิได้ใส่ รถไถนะครับ สิเทพื้นปูนนะครับพี่น้อง เทพื้นปูน ให้เต็มห้องเลยนะ เวลาเอาขี้งัวออกผมก็จะได้ส้น ใส่รถไถส้นนะครับ มันก็สะดวก มันก็จะสะดวกในการเอาขี้ออกด้วยครับ ผมเลยบ่ได้ใส่ คือตรงกลางนะครับมันเลยแนมมันเป็นโล่งๆ ครับ ผมก็จะเฮ็ด ก็สิเทพื้นอีกนะครับ สิเฮ็ดเป็นห้าง หญ้าห้างเฟืองห้างอาหารนะครับผมก็สิวัดออกมาจากนี้อยู่ เม็ดหนึ่งนะครับสิวัดออกมา สิเฮ็ดเป็นห้างปูนนะครับสิเป็นห้างปูน ห้างหญ้าห้างอาหาร คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ที่ผมมา ใส่ไม้ค้ำช่วย ก็คือ ป้องกัน ความอ่อน นี่ครับป้องกันความอ่อนของ สยั่วกันสาด และก็ ดันสยั่วหลังคาน้ำนี่นะครับให้มันแข็งโตนะครับ ดันสยั่วหลังคาน้ำนะครับ เพื่อให้มันแข็งโต เวลาใส่สังกะสีเวลามุงสังกะสี มันก็จะบ่แอน มันก็จะบ่แอนโตลงมานะครับนี่ มันแข็งแรงนะครับตัวนี้ใส่ตัวค้ำยัน ค้ำยันนะครับ นี่ค้ำยันเลยครับ นี่ก็ค้ำยันนะครับ ค้ำยันสยั่ว หลังคานะครับค้ำยันตัวนี้นะครับ ผมใส่ทุกตัวนะครับมาพี่ นี่ผมใส่ทุกตัวเลยครับ ใส่ครับตัวช่วยนะครับนี่ ให้ ความช่วย ทุกตัวนะครับผมใส่ทุกตัวเลยใส่กับเสานะครับ ค้ำยันนะครับนี่ก็ใส่ค้ำยันครับ แข็งแรงนะครับใส่ค้ำยันนะเบิดครับ ค้ำยันแข็งแรง นะครับผมจะบ่มุ่งง่าย สาเหตุที่ผมบ่มุ่งง่ายนะครับเพราะว่าไม้ยูคามันเป็นไม้สดนะครับ ไม้ยูคาไม้สด ผมจะปล่อยให้ไม้ยูคาเนี่ยมันแห้งให้มันแข็งและให้มันอยู่โตนะครับให้มันแห้งแข็งอยู่โตก่อน ผมจึงสิมุ่งนะครับปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับเพื่อจะได้แข็งแรงขึ้นกว่าเก่าอีกนะครับ แต่ พี่น้องครับ ใส่ไม้ยูคานี่ นะครับ มันก็เป็นไม้ใหญ่ นี่ครับมันไม้ใหญ่ มันจะเป็นเงาไม้ใหญ่ ต้องขันน็อตด้วยครับต้องใส่น็อต นี่ครับมันเป็นไม้ใหญ่เนาะกับตอกตะปูกับบ่อยู่ด้วยครับ ต้องใส่น็อตด้วยพี่น้องต้องใส่น็อตนี่ ต้องใส่น็อตด้วยครับขัน ในหัวเสานะครับ ในหัวเสานี่ผมใส่ทุกตัวเลย เพื่อความแข็งแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับ หัวเสาใส่ทุกตัวเลยทั้งหมดเลยครับนั่น เสาหนาคือกันครับ เสาหนาคือกัน แล้วก็มาเบิ่งสายยั่วคือกันครับ เบิ่งตัวนี้ พอตัวนี้มันใหม่ใหญ่นะครับตอกตะปูบ่อยู่ ก็เลยต้องใส่น็อตนะครับใส่น็อตขัน น็อต8 นิ้วนะครับ20 เซน นี่ครับต้องใส่น็อตขันนะครับเพื่อป้องกัน ลมนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับ ใส่น็อตทุกตัวนะครับ หัวสายยั่วหลังคานี่ครับผมใส่น็อตทุกตัวเลย นี่ครับใส่น็อตทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวว่าไปยังใส่ตะปูซี่ก็ได้มันหน่อยอยู่นะครับ สำคัญตัวนี้นะครับต้องหัวเสานี่ป้องกันลม นี่นะครับมาจอมานี่นะครับ ผมก็ใส่ตะปูตอกนะครับ สยอกันศาสตร์นะครับมันจะมา นี่ครับมันจะอยู่ส่วนกลางของสยอหลังคาเลยครับ มันจะเป็นแนวเป็นหลังคานะครับ ที่ผมใส่ สยอกันศาสตร์4 เมตร ที่ผมใส่สญัวกันศาสตร์4 เมตร ก็เพราะว่า ที่ให้มันมาอยู่กลางของ สญัวหลังคา มันจะได้ค้ำ มันจะได้แข็งแรงเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ด ห้องกว้างนะครับ เฮ็ดห้องกว้าง เฮ็ดห้องกว้าง4 เมตร ถ้าเราบ่ใส่ละ สญัวกันศาสตร์นี่4 เมตรเพื่อค้ำที่ตัวกลางนี่มันก็จะแอ่น เลยจำเป็นต้องใส่ยาวเพื่อให้ค้ำ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงเกิดขึ้น
ครับพี่ มีหยังสิฝากไปถึงพี่น้อง ผู้ที่คิดสิเฮ็ดคอกใหม่ ผ่านทางช่องอีสานยูทูปนะครับ
ครับก็อยาก ฝากไปถึงพี่น้องนะครับ ผู้ที่คิดอยากเฮ็ดคอก จะเป็นคอกเหล็ก คอกไม้ก็ดีนะครับ ขอให้เฮ็ด มาตรฐาน แล้วก็เข้ารูปแบบ ของฟาร์มงัวนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดคอกไม้ มันก็ลดต้นทุน ถ้าเฮ็ดคอกเหล็ก ต้นทุนมันก็สูง สำหรับผู้ ต้นทุนน้อย ก็อยากแนะนำพี่น้องเฮาเฮ็ด เป็นคอกไม้ยูคาก่อน ไม้ยูคานี่ก็อยู่ได้เป็น10 ปีได้พี่น้อง ได้งัวเต็มคอกพุ่นล่ะพี่น้อง ผมก็เลยมาใส่ไม้ยูคาเพื่อลด ต้นทุน บ่อยากจ่ายเพิ่มหลายนะครับพี่น้องเอาเฉพาะ ไม้ยูคานี่ก่อน คิดได้ไปเป็นข้างหน้าผมจังสิใส่ คอกเหล็ก นี่ก็อยู่ได้อีกหลายปีให้พี่น้องอีกได้เป็น10 ปีเหมือนครับ ตอนนี้ก็บ่แล้วนะครับเพิ่งขึ้น โครงสร้าง แล้วในการสิตากแดดไว้ ให้มันแข็งแรงผมจังสิมุงนะครับอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งผมก็จังสิมุง ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับผม
ครับพี่ผมอีสาน ยูทูป ก็ ขอบคุณพี่หลายนะครับเด้อที่เสียสละเวลา มาให้ความรู้การเฮ็ดคอกด้วยไม้ยูคานะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็
ครับ
ขอบคุณพี่หลายครับสวัสดีครับ พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ครับ คลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กะอย่าลืมกด Subscribe นำพี่น้อง กดติดตามให้นำแน่ กะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพ้อกันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ